จากการลงพื้นที่ของท่านนายกที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อตรวจดูโครงสร้างพื้นฐาน ยกระดับด่านชายแดน โดยจังหวัดสระแก้วเป็นด่านชายแดนสำคัญของไทย โดยมีจำนวนผู้ผ่านด่านกว่า สิบ ล้านคนต่อปี มูลค่าการค้าชายแดนสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท นอกจากนี้ยังเป็นด่านชายแดนที่มีศักยภาพด้านโลจิสติกส์ที่สูง ห่างจากท่าเรือแหลมฉบังเพียงแค่ สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และยังเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไทย กัมพูชา เวียดนาม และจีนด้วยค่ะ จากการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ทางท่านนายกก็ได้สั่งการทางกระทรวงการต่างประเทศ เร่งรัดหาข้อสรุป สี่ เรื่องด้วยกันภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง การจัดทำ Temporary Border Pass สำหรับจุดข้ามแดนให้แก่ประชาชนที่ไม่ได้มาจากจังหวัดสระแก้ว สามารถข้ามแดนได้โดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ต สอง จัดตั้งสำนักงานหนังสือเดินทางที่ด่านคลองลึกปอยเปต เพราะมีประชาชนเดินทางเข้าออกจำนวนมาก สาม จัดตั้งกงสุลไทยที่เสียมเรียบเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนไทย และ สี่ ทำความร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาเพื่อจัดทำระบบ Facial Recognition สำหรับนักเดินทาง ซึ่งขณะนี้ฝั่งไทยมีแล้ว อาจจะต้องให้ความช่วยเหลือฝั่งกัมพูชาค่ะ
กรอบโดยรวมแล้วศักยภาพของจังหวัดสระแก้วมีความพร้อม ที่จะพิจารณายกระดับให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษระยะทางที่เดินทางไปท่าเรือแหลมฉบังก็ไม่ไกล นะครับแล้วก็มีสนามบินของกองทัพอากาศที่อาจจะสามารถช่วยกัน พัฒนาให้เป็นกึ่งพาณิชย์ได้สามารถมีการขนส่งสินค้าดึงศักยภาพของจังหวัดสระแก้วออกมาแล้วก็กลับไปก็จะมีการบ้านต้องทำกันเยอะครับขอบคุณมากครับ